ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้วช่องบ่าวกุ๋ย Lifestyle channel ครับผม วันนี้ก็มาเฮ็ดคลิปอีกคลิปหนึ่งครับผม คลิปตกปลาช่อนนะครับผม มาลุ้นกันว่าเฮาสิมีแต้มฝากพี่น้องจักตัวนะครับผม มาลุ้นกันได้ยังครับ ไปเลยครับผม วันนี้ก็มาฮอดหนองตีปลาค่อยแล้วครับ มาเบิ่งกันว่าสิมีแต้มจักตัว มาเบิ่งหมายนะครับผม หมายนี่ครับพี่น้อง ก็สิเป็นแบบประมาณนี้นะครับ ก็เบิ่งกันว่าจะมีแต้มบ่เนาะครับ อาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าบ่ได้ขากล้องมานะครับ เดี๋ยวเบิ่งสรุปผลงานเลยนะว่าจะได้จักตัวนะครับ เดี๋ยวตีก่อนนะครับ สวัสดีครับ พี่น้อง วันนี้มาล่าปลาช่อนครับ นี่ครับตัวเพิ่นครับ รู้สึกว่าเหยื่อจะใหญ่กว่าตัวปลาครับ สงสัยก็ปล่อยมันนะครับ สงสัยจะปล่อยมันนะครับ ปล่อยมันลงหนองนะครับเนาะ บ่เอามันหรอก ตัวน้อยหลาย ปล่อยลงหนองครับผม